สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้เรามาเจอกันในคลิป EP ที่ 11 นะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ ของน้องผู้ชายคนหนึ่ง จะมาเล่าให้ทุกคนฟัง โดยตัวน้องก็ แชร์ประสบการณ์ของเองมาทางไลน์นะครับซึ่งยาวเหมือนกัน ผมเองก็ได้ จดลงสมุดนะครับ ถ้าผม พูดผิดถูกประการใดผมก็ต้องขออภัยพี่ๆน้องๆมาณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการสะดวกในการเล่าเรื่องเนาะ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับพี่อ๊อฟ ผมอยากแชร์ประสบการณ์เสียพนันของผมครับ ผมชื่อคิมอายุ38ปี ทำงานเป็นพนักงานในบริษัทแห่งหนึ่งครับมีแฟนมีลูก2คน ผมไม่เคยเล่นการพนันมาก่อน ทำแต่งานอย่างเดียว และในปี 2564 มีเพื่อนคนหนึ่งแนะนำให้ผมเล่น เขาบอกว่าเขาเล่นได้ทุกวัน เขาเคยยืมเงินผมไป500บาทในช่วงเช้า แล้วเขาก็คืนผม600บาทในตอนเย็น ก็คือดอก100บาทนะครับ ผมงงมากคิดว่าทำไมเขาหาเงินง่ายจัง ต่อมาผมก็เริ่มสนใจแล้วได้ทำการสมัคร พอสมัครเสร็จแล้วก็ได้โอนเงินเข้าไป ผมก็ได้เลือกดูเกม ไปเห็นเกมไฮโลผมชอบเลยเพราะมีพื้นฐานอยู่แล้ว แล้วก็ได้เล่นสนุกมากมีตัวคูณวิ่งขึ้นไปขึ้นมาเร้าใจปลุกอารมณ์ดีมาก ใหม่ๆก็พอได้ ในปี 2565 ผมเริ่มติดหนัก คือต้องเล่นทุกวัน บางวันก็เสียมากบางวันก็เสียน้อยขึ้นอยู่กับอารมณ์ในตอนนั้น กลับไปบ้านผมก็เล่นแต่เล่นไม่เยอะ มาหนักที่โรงงานนี่แหละมีอยู่วันหนึ่งผมมีเงินในบัญชี 19,600 บาท กะจะเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นแต่ต้องมาหมดเพราะพนัน ผมเสียใจมาก บอกกับตัวเองว่าจะต้องเลิกให้ได้แต่พอผ่านไป3วัน ก็กลับไปเล่นใหม่ หมดทุกครั้งแล้วผมก็ได้ยืมเพื่อนๆและคนรู้จักรวมเป็นเงินทั้งหมด 130,000 บาท โอ้โหสุดยอดเลยนะครับถ้าดอก10%นี่เดือนหนึ่งต้องโดน 13,000 แล้วนะครับ แต่ก่อนผมลงตาเลย20 บาท 50 บาท พอหัวร้อน โดนมันกิน ก็ลงอัดตาละ200 บาทไปเลย นี่คือเต็มแม็กแล้วนะครับ ไฮโลไทยเนี่ยคือเต็มแม็กแล้วตาละ200 บาท หมดครับเริ่มใจร้อนค้นหาช่องทางในการกู้เงิน แล้วได้นำเล่มรถใหญ่กับมอเตอร์ไซค์ไปจำ ได้ เงินมา 300,000 บาท สุดยอดเหมือนกันนะครับเรื่องนี้แฟนของผมไม่รู้ครับ ได้เงินมาก็นำไปเล่นลงทุกตาได้บ้างเสียบ้างสรุปคือขาดทุนทุกตาตอนนั้นผมก็เหมือนจะรู้ครับ ว่ามันโกงดื้อๆเลย คือมันออก11ไฮโล3ตาติดๆเลย ผมโมโหมากคิดว่าเป็นไปได้ไง เงิน 300,000 บาท ผมใช้เวลา1 เดือนครึ่งจนหมด ก็คือ เล่น1 เดือนครึ่งจนหมดนะครับ สุดยอดเหมือนกันนะครับถือว่าใจใหญ่พอสมควรต่อเลยนะครับ ไม่ได้อะไรเลยมีหนี้เพิ่มเริ่มเครียดและเริ่มคิดว่าจะหาเงินมาจากทางไหนมาใช้หนี้ที่เหลือ แล้วผมเองก็ได้เดินเรื่อง กู้ทำบัตรเครดิตนะครับ ของธนาคารกสิกรไทยคิดว่าตัวเองน่าจะผ่านเพราะ ฐานเงินเดือนพอได้ ผ่านไป15 วันธนาคารก็อนุมัติสินเชื่อได้เงินมา 105,000 บาท หลังจากเงินเข้าบัญชีแล้วก็รีบเติมเล่นเลยลงเดิมพันเต็มช่องไปหมด บางตาก็ล่อให้เราได้ บางตามันก็กิน หรือไม่ถ้าผมลงถูกแต่ก็ขาดทุนในรอบนั้นๆวันนั้นถ้าผมจำไม่ผิด โดนมันกินไป 25,000 บาทครับ เหลือตังค์อยู่ 70,000 กว่าบาทคิดในใจจะเก็บเอาไว้ในบัญชีหมดเยอะแล้วจะห้ามใจตัวเองให้ได้ พอผ่านไป2 วันก็หงุดหงิดแล้วก็เติมเล่น แล้ว วันนั้นก็โดนมันกินอีก 20,000 บาท สุดท้ายก็หัวร้อนเติมเล่นทุกวันผ่านไปอีก3 วันเงินก็หมดผมงงกับตัวเองมาก ใจบอกไม่เล่นแล้ว แต่พอมีเงินก็จะเล่นทันที ตอนไม่มีเงินก็หงุดหงิดมันทรมานบอกไม่ถูกครับ เริ่มหากู้หนี้ครับไปทำบัตรเครดิตของธนาคารไทยพาณิชย์ยื่นไปเผื่อฟลุก ผ่านไป16 วันธนาคารอนุมัติได้เงินมา 48,000 บาท เล่นเหมือนเคยครับเงิน 48,000 บาทเล่น7 วันหมด สุดยอดเหมือนกันนะครับน้องผู้ชายคนนี้ บางครั้งผมสติหลุดทำอะไรไม่ถูกเข้าดูวิธีหาเงินในโทรศัพท์แล้วได้ไปกู้เงินดอกโหดใน Facebook นี่แหละครับช่องทางในการหาเงินของนักพนัน ได้เงินมา 10,000 บาท แต่ได้จริงๆแค่ 8,500 บาทโดนมันหักไป 1,500 บาทโอ้โหอย่างนี้แหละครับ เงื่อนไข ของ ดอกโหดเนี่ย คือก็มีความคิดว่าถ้าปล่อยให้คนเล่นพนันเนี่ย จะหักเท่าไหร่นักพนันก็ต้องเอานะครับ เพราะก็อยากได้เงินไปตามทุนที่ตัวเองเสียไปนะครับต่อเลยนะครับ ผมก็ได้นำเงินไปเล่นไฮโลเล่นจนหมดเริ่มใจร้อนหวาดกลัวเป็นบางครั้งมีภาวะวิตกกังวล เริ่มกินไม่ได้นอนไม่หลับผ่านไป3วันไม่มีเงิน ให้ดอกรายวันนะครับ ก็คือดอกโหดนี่แหละ เขาโทรมาทวงตลอดผมเองก็บอกว่าไม่มีเขาก็กดดันผมทุกช่องทาง ที่โรงงานของผมก็โทรไป แล้ววันหนึ่งแฟนผมก็รู้ว่าผมติดพนันโดยระหว่างที่ผมกับแฟนไปทำงาน ที่โรงงาน พวกเก็บรายวันเขาก็มาทวงเงินที่บ้านโดยเขาทิ้งจดหมายไว้ที่หน้าบ้าน วันนั้นแฟนผมกลับมาบ้านก่อนส่วนผมทำโอที เขาอ่านแล้วก็เลยได้รู้นั่นแหละครับมันต้องรู้จนได้แหละ ความจริงมันจะเผยออกมานะครับต่อเลยนะครับพอเรื่องมันแดงแล้วผมก็รับสารภาพว่าติดพนันไฮโล แฟนเองก็เสียใจแต่เขาก็ให้อภัยหลังจากนั้นแฟนผมก็เอาเงินของตัวเอง จ่ายดอกโหดไปนะครับ แล้วก็ได้เอาเงินเก็บของลูกวงเล็บทุนการศึกษาจ่าย นอกระบบให้แล้วแฟนก็ให้พ่อแม่ของเขา เอาที่บางส่วนของตัวเองที่อยู่บ้านนอกนะครับเข้าธกส.ได้เงินมาจำนวนหนึ่งก็เอาไปปิดนอกระบบ ทั้งบัตรเครดิตแล้วก็เล่มรถจนหมด ผมสงสารแฟนผมมาก ทำงานก็เหนื่อยแล้วยังต้องมาดูแลลูกอีก ผมมันเป็นพ่อที่ไม่ได้เรื่องจริงๆหลังจากนั้นมาผมก็ได้ไปสาบานกับวัดแห่งหนึ่งว่าจะขอเลิก การพนันจะขอตั้งใจทำงาน ทุกวันนี้ผมก็เลิกขาดแล้วครับ เงินเดือนทั้งหมดผมให้แฟนเก็บไว้ผมใช้วันละ200บาทครับ หรือไม่ก็100บาทครับ ผมลบแอปธนาคารออก ไม่จำเป็นแล้ววันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็รับงานพิเศษ หารายได้เสริมเห็นเพื่อนๆเล่นก็เดินหนีครับเพื่อนชวน ก็ปฏิเสธ พอแล้วเข็ดแล้วครับ ในอนาคตมันไม่ได้เสียแค่ตัวเราเพียงคนเดียวแต่ครอบครัวของเราก็เสียไปด้วยสุดยอดเลยนะครับอันนี้คือสุดยอดแห่งความคิดเลย ฝากทุกๆคนด้วยนะครับการพนันเล่นแล้วมีแต่เสียมีแต่จม คุณไม่มีทางชนะมันอย่างแน่นอน แต่ถ้าคุณอยากชนะจริงๆหรืออยากเป็นผู้ชนะจริงๆคุณต้องชนะใจตัวเองให้ได้ซะก่อนถึงคุณจะเลิกพนันได้ครับขอบคุณครับแม่ ประโยคสุดท้ายเนี่ยกินใจผมเหลือเกินนะครับ คือเราต้องชนะใจตัวเองนะครับ นี่ก็เป็น อีกหนึ่งเรื่องราวที่ดีเหมือนกันนะครับการพนันทุกชนิด ถ้าเราเล่นไปนานๆน่ะ เรามีแต่หนี้นะครับ หนี้น่ะ จะเป็นอะไรที่แก้ยากมาก มันต้องใช้เวลาหลายปีนะครับถึงจะหมด ผมก็เชื่อว่าใครหลายๆคนที่ดูช่องของผมอยู่เนี่ย ยังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่นะครับ แต่อย่าใจร้อนนะครับ เราต้องไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่ง ไหลไปเหมือนแม่น้ำนะครับ ไปตามสายลมห้ามทวนเด็ดขาดนะครับถ้าทวน มันก็เปรียบเสมือนว่าเราหมดความพยายามนะครับ หรือเรายอมแพ้มันนะครับวงเล็บกลับไปเล่นพนัน สู้เท่านั้นนะครับ สู้เพื่อพ่อแม่ของเราที่อยู่บ้านนอกนะครับ เราจากถิ่นมาทำงานเนี่ย เราต้องมาหาความเจริญให้กับตัวเองนะครับ ตรงไหนดีเราก็เข้าไปตรงไหนไม่ดี เราก็หลีกออกนะครับ เราโตมาขนาดนี้เราต้องรู้แล้วว่า เล่นไปแล้วมันได้อะไรบ้าง มันมีแต่เสียกับเสีย พ่อกับแม่ของเราไม่เคยสอนเรานะครับว่าการพนันเนี่ย เล่นแล้วได้เงินเยอะ เขาก็สอนเราว่าอบายมุขต่างๆอ่ะ อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมัน เราต้องจำคำพูดที่พ่อกับแม่เราบอกเรามาตั้งแต่วันแรกนะครับ นั่นเป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย นึกถึงแล้วนำไปปฏิบัติได้อย่างแน่นอน วันนี้คลิปของผมเนี่ย เอาเรื่องราวของแต่ละคนมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้ว แล้วก็บอกวิธีเลิก สอนเทคนิคดีๆ ทุกคนพยายามรับฟัง แล้วก็นำไปปฏิบัติตามนะครับ ถ้าใครเลิกได้ผมก็จะเป็นกำลังใจให้ชีวิตของคุณน่ะ เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ พบแต่ความเจริญพบแต่ความสำเร็จใครที่ยังเลิกไม่ได้ผมก็เอาใจช่วยนะครับ เดี๋ยววันหนึ่ง เราก็ต้องก้าว ผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนนะครับ ขอแค่คุณอย่าท้อเท่านั้นเอง สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับ น้องผู้ชายคนนี้ด้วยนะครับ หรือน้องคิมนี่แหละ ที่นำเรื่องราวประสบการณ์ดีๆมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ก็ขอให้ชีวิตของน้องจงประสบความสำเร็จ รุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะครับรวมถึงพวกเราทุกๆคนด้วย เลิกพนันวันต่อวันให้ได้ ทำเพื่อตัวเองอีกสักครั้งหนึ่ง เพื่อพ่อแม่ของเรา แล้วก็แฟนของเรานะครับ อีกไม่นานเกินรอนับจากนี้ไป ผมจะต้องได้ยินทุกคน ที่ดูช่องของผมอะ เลิกพนันกันได้ทุกๆคนนะครับ โอเคนั้นผมต้องขอจบคลิป EP ที่ 11 ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ หลังจากที่ฟังเรื่องราวของน้องคิมไปแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟัง ก็มีน้องผู้ชายคนหนึ่ง ได้ไลน์มาคุยกับผมนะครับ ซึ่งน้องผู้ชายคนนี้ก็คือไอทิศคนที่เคยถูกหวย30 ล้านนี่แหละ พี่ๆน้องๆทุกคนครับ ผมเนี่ยซื้อหวยไม่ผิดจริงๆ โดยน้องอ่ะเล่าให้ผมฟังว่า เหมือนแฟนของน้องจะมีคนใหม่นะครับ โดยหลายวันที่ผ่านมาน้องได้เปิด เฟซ ของแฟนของเขาไว้แหละ ไปเจอแฟนตัวเองอ่ะถ่ายรูปคู่กับหนุ่มรู้ใจ ซึ่งมันมีอยู่หลายภาพมาก แล้วก็สืบทราบมาว่า เขาก็คบกันพักหนึ่งแล้วแหละ ตัวเองก็เสียใจนะครับ แล้วก็ได้มาขอคำแนะนำกับผม ผมเองก็พูดกับไอ้ทิศว่า พี่ก็คิดไว้ในใจอยู่แล้ว จำได้ไหมตอนที่พี่ พูดกับเราในคลิปแรกเลย พี่ถามเราว่าแฟนเราไม่ได้มีคนใหม่ใช่ไหม แล้วเราก็พูดกับพี่ว่า ไม่น่าจะมี เขาไม่มีพิรุธอะไร ไม่มีข้อสังเกตอะไร แล้วไอ้ทิศมันก็ได้ถามผมว่า พี่อ๊อฟดูจากอะไร ทำไมคิดว่าแฟนของผมน่ะ มีคนใหม่หรือเปล่าในตอนนั้น ผมเองก็พูดกับน้องว่า จากประสบการณ์ที่พี่เคยพาใครเลิกพนันมาไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอ่ะ เวลาทุกคนเล่นพนันหมดอ่ะเขาจะคิดถึงคนที่ตัวเองรักมากขึ้นกว่าเดิมก็คือแฟนของเรานี่แหละ ซึ่งมันต่างจากแฟนของน้องไง อะไรมีแต่ จะว่าแฟนจะด่าแฟนอย่างเดียวไม่สนใจอะไรเลยเนี่ย แล้วพี่เองก็ได้นึกถึงเรื่องราวคนที่ก็เคยถูกลอตเตอรี่ บางคนนะอยู่กับผัวมา20กว่าปีถูกใบเดียว6ล้านบาทเนี่ย พอมีแฟนใหม่ไล่ผัวออกจากบ้านเลย ก็ได้เอามาลำดับ เรียบเรียงเหตุการณ์เอาคล้ายๆกัน ผมก็พูดกับน้องตรงๆเลยนะครับว่าเองนะมันเฉิมเกินไป ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ในเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ คนเราอ่ะตอนไม่มีเงินอ่ะ มันก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้ามีเงินแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง มันมีจริงๆ ทุกวันนี้ ไปดูได้เลย ไอ้ทิศก็ถามผมมาว่า แล้วผมจะต้องทำยังไงต่อล่ะพี่อ๊อฟ ผมเองก็พูดกับน้องว่าก็ต้องอยู่ความเป็นจริงแล้ว เองจะไปเรียกร้องอะไรจากเขา ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินที่นา แล้วอะไรอีกมากมาย ก็เป็นชื่อของเขาทั้งหมด ตอนนี้เขายังไม่ได้อยู่ด้วยกัน เองอาจจะ ได้รับคำแนะนำจากคนอื่นว่าต้องไปฟ้องร้องเขา แต่ถ้าไปฟ้องร้องจริงๆอ่ะเขาบอกว่าผู้ชายคนนั้นเป็นเพื่อนสนิทของเขาเองจะทำอย่างไร เพราะฉะนั้นเรื่องครอบครัวมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก ปล่อยเขาไปเถอะ เองคิดว่า วันหนึ่งเองกลับไปอยู่เขาแล้วเขาจะรักเองเหมือนเดิมเหรอ หัวใจของเขาเนี่ย มันไม่มีเองตั้งแต่เองเดินออกจากบ้านแล้ว หรือไม่มีก่อนหน้านั้นอีกก็ไม่รู้นะ อยู่กับพ่อกับแม่เราดีกว่า ให้30 ล้านมันเป็นตำนานไปตลอดดีกว่า อย่าอยากออกข่าวเลย บางทีกระแสมันอาจจะตีกลับมาก็ได้ เราคิดว่าเราถูกเราคิดว่าเราดี แต่ถ้ามันกลับกันขึ้นมาเนี่ย คนที่เสียใจที่สุดก็คือพ่อแม่ของเองนะ อย่าเอาเรื่องราวของเรา ไปให้เขาพิมพ์ด่าในคอมเมนต์เลยเชื่อพี่เถอะ อยู่ใครอยู่มันดีกว่า ทางรายการเขาได้ยอดไลค์เขาได้ยอดดู แต่เองอ่ะได้ยอดไลค์ยอดดูหรือเปล่า มีแต่เสียกับเสียนะ พี่ไม่สนับสนุนเรื่องการฟ้องร้องหรอก แล้วจริงๆก็ไม่สนับสนุนให้เองสองคนน่ะเลิกรากันด้วยซ้ำ แต่ณวันนี้มันถึงจุดแตกหักแล้ว มันก็ต้องยอมรับความจริง แล้วเองก็มาถูกทางแล้วเองมาถามพี่ถูกแล้วพี่เคยมีประวัติเลิกรากับแฟนมาก่อน พี่เข้าใจความรู้สึกนี้เป็นอย่างดีแล้วผมเองก็ได้ให้คำแนะนำหลายๆอย่างกับ ไอทิศคนนี้นะครับ หลักๆก็จะสอนถึงเรื่อง ความรู้ทั่วไปนะครับความรู้รอบตัว พยายามให้น้องไปดูรายการอื่นๆไว้บ้าง อยากให้ทันคนบ้าง เพราะตัวของน้อง ดูเหมือนช้า แล้วก็ไม่ค่อยทันอะไรเขานะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับไอทิศคนนี้ด้วยนะครับ พวกเราทุกคนก็เหมือนกัน เราต้องทันเหตุการณ์นะครับ ใช้สติในการพิจารณา แต่ผมอะ เดินไปเจอเรื่องราวร้ายๆต่างๆมาก่อนทุกคนนะครับ แล้วได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างก่อนทุกคนแล้วได้มาทำ YouTube ถ้าคนไหนไม่อยากเจออย่างผมแล้วไม่อยากเป็นคุณก็ต้องเลิก ถ้าคุณเลิกตั้งแต่วินาทีนี้ คุณก็จะไม่เจอในสิ่งที่ผมเคยเจอมาก่อน แต่ถ้าคุณยังเล่นต่อ คุณก็จะได้รับในสิ่งที่ผมเคยเจอมาทั้งหมดหรือไม่หนักกว่าผมอีก แล้วพอถึงวันนั้นใครจะพาคุณออกมา คุณจะแก้ไขตัวเองด้วยวิธีไหน ลองคิดหาวิธีดูหรือยัง ไม่เชื่อก็ลองดูได้เลย ผมเตือนทุกคนแล้วนะครับ ถ้าคุณมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ยังไงมันก็ต้องหมด ถ้าไม่เลิก นี่ไงครับมือของเรา เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุด เป็นผู้เล่นที่จะชี้เป็นชี้ตาย อนาคตในแต่ละวันของคุณเลย ไม่มีใครเอาพัดลม แล้วก็เครื่องซักผ้า เดิมพันในโทรศัพท์มือถืออย่างแน่นอน วงเล็บแล้วก็กดยืนยันด้วย มันก็มีแต่มือของเราแหละที่ทำตามใจตัวเอง ถ้าเราห้าม การกระทำของเราด้วยการล็อกมือของเราไว้ ความหายนะทุกอย่างมันก็ไม่เกิดนะครับ ง่ายๆเลย มันเหมือนเป็นปรัชญาแต่มันเป็นของจริงนะครับ เพราะฉะนั้นฝากทุกคนด้วยนะครับผม โอเคนั้นผมต้องขอจบคลิปเรื่องราว ของไอ ทิศ คนที่เคยถูกหวย30 ล้านไว้โดยสังเขปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ